สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ banner เกี่ยวกับเสื้อกันหนาวหัวการ์ตูนแฟชั่นนะคะ โดยใช้โปรแกรม Photoshop CS3 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาสร้างหน้ากระดาษนะคะ ไปที่ไฟล์ New ค่ะ ตั้งชื่อนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า banner ค่ะ ส่วนขนาดนะคะ ความกว้างเราก็จะใช้ประมาณ 1024 ค่ะ ความสูง 300 นะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ไปที่ไฟล์ Open ค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ กด Open ค่ะ ค่ะ เราจะเอารูปภาพนี้ไปทำพื้นหลังของ banner นะคะ เราต้องย้ายรูปภาพนี้ไปไว้ที่หน้า banner ค่ะ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Marquee Tool นะคะ ครอบลงไปที่รูปภาพทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ กด Move to ค่ะ เพื่อทำการย้ายรูปภาพไปที่หน้า banner นะคะ แล้วก็ปรับขนาดของภาพพื้นหลังที่หน้า banner เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะได้รูปภาพแบบนี้มาแล้วนะคะ ก็กด Enter หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปไปที่ไฟล์ Open ค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ กด Open ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราได้รูปภาพมาแล้ว เราจะต้องทำการตัดก่อนนะคะ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Quick Selection Tool ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดรูปภาพที่เราต้องการค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Move to เพื่อทำการย้ายรูปภาพไปไว้ที่หน้า banner นะคะ แล้วก็ปรับขนาดของรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปก็ไปที่ไฟล์ Open เหมือนเดิมค่ะ เลือกรูปภาพค่ะ กด Open แล้วก็ทำการตัดรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ ใช้เครื่องมือเดิมค่ะ Quick Selection Tool ค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราไม่ต้องการเราก็ลบออกนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Move to นะคะ เพื่อย้ายรูปภาพไปไว้ที่หน้า banner ค่ะ ปรับขนาดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะแล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปก็ไปที่ไฟล์ Open เหมือนเดิมค่ะ เลือกรูปภาพค่ะ กด Open นะคะ แล้วก็ตัดรูปภาพเหมือนเดิมค่ะ ใช้เครื่องมือเดิมค่ะ ตัด ค่ะ ส่วนไหนเราไม่ใช้ก็ลบออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด Move to ย้ายรูปภาพไปที่หน้า banner ค่ะ ปรับขนาดอีกเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้อความลงที่หน้า banner นะคะ กดที่ตัว T ค่ะ แล้วก็ครอบลงไปตรงที่เราจะใส่ข้อความที่หน้า banner นะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพิมพ์ชื่อ banner ของเรานะคะ เสื้อกันหนาวหัวการ์ตูนแฟชั่นนะคะ โอเคค่ะ เราก็เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนสีของตัวหนังสือได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกเอานะคะ เราเลือกตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาตัวหนังสือประมาณ 24 ค่ะ ก็จัดประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสีค่ะ จะเอาเป็นสีแดงนะคะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะเอาเป็นสีชมพูค่ะ ตัวหนังสือเท่าเดิมค่ะ กดโอเคนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เซฟเลยค่ะ